IF สำหรับมือใหม่ทำยังไงให้ได้ผลและต่อเนื่องฟังคลิปนี้ค่ะ แชร์จากประสบการณ์ตรงนะคะ สมัยก่อนมาอ้วนกว่านี้เป็น 10 กิโลเลยค่ะ เป็นคนที่กินชอบกินจุกจิกกินทั้งวัน นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินอะจนมาได้รู้จักวิธีการทำ IF ให้ได้ผล เลยทำต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะคะทำให้เผาผลาญไขมันได้ดี และน้ำหนักตัวก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่เราเจอก็คือเราไม่รู้สึกอยากอาหารระหว่างมื้อเลย ตอนเริ่มต้นเราใช้หลัก 4 4 12 ก็คือเว้นช่วงห่างกัน 4 ชั่วโมง มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงห่างกันอย่างน้อย 4 ชั่วโมง มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นห่างกันอย่างน้อย 4 ชั่วโมง และมื้อเย็นจนถึงมื้อแรกของวันถัดไปห่างกันอย่างน้อย 12 ชั่วโมง และระหว่างมื้อไม่ทานจุกจิก ก็จะทำให้มีช่วงเวลาที่ร่างกายเผาผลาญไขมัน เป็นช่วงเวลาที่อินซูลินในร่างกายต่ำ ก็เลยจะทำให้ร่างกายนำไขมันที่เก็บไว้มาใช้เป็นพลังงาน ซึ่งประโยชน์ที่ร่างกายได้จากช่วงเวลาเผาผลาญไขมันก็คือ ลดความอยากอาหาร ช่วยทำให้มีสมาธิมีโฟกัสมากขึ้น สมองดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น และน้ำหนักตัวลดลง ไขมันลดลงค่ะ 4 4 12 รวมกันได้ 20 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเหลืออีก 4 ชั่วโมง ที่เราสามารถขยายจาก 12 เป็น 16 หรือจาก 4 เป็น 6 ได้ ดังนั้นสำหรับมือใหม่แมวแนะนำเริ่มจาก 4 4 12 ก่อนได้นะคะ แล้วก็พอร่างกายคุ้นเคยเริ่มค่อย up level ค่ะเป็น 16 8 และนี่คือหลักการง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณควบคุมฮอร์โมนอินซูลินได้ดีขึ้น เผาผลาญไขมันผอมลงและสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามถ้าคนที่มีโรคประจำตัวมาแนะนำก่อนทำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ และสำหรับมือใหม่ที่เคยทำ IF แล้วแบบรู้สึกแบบชอบหิวก่อนเวลา ก็เลยทำให้ทำได้ไม่ต่อเนื่อง หลายคนล้มเลิกไป เข้าใจได้เลยค่ะ ใครเป็นแบบนี้บ้างเขียนมาแชร์กันได้ ถ้าสนใจสูตรการทำ IF พิมพ์สนใจแล้วกดติดตามมาได้นะคะ ในคลิปต่อๆไปมาจะมาแชร์เทคนิคการทำ IF ให้ได้ผล ไม่หิวไม่โหย ไม่ทรมานเบาสบาย และทำได้ต่อเนื่องมานานหลายปีแล้วค่ะ